ดีครับ FC โชคชัย Channel นะครับ มื้อนี้มาตามแนวทางข้ามโขงเซียนรุ่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแนวทางเซียนรุ่นกับบ่เข้านะครับหลุด มื้อนี้ก็มาตามต่ออีกคือเก่านะครับ ถ้ามีผู้ใดสนใจ อยากเบิ่งอยากชมนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เซียนรุ่นกำลังรอนะครับ พี่น้องไปรับชมรับฟังนำกันเด้อทุกท่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อครับ
FC แกอยากบอก FC เบิ่งเซียนรุ่นแนวทางเลยค่ะ เดี๋ยวแอดสิเงียบแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีสมาธิ
ตัวนี้ก็เด่นคือกันนะว่าสิเอา4มาใส่ก็ได้มันก็ตัวประกบมันก็4คือเก่าเอาตัวนี้แหละตามนี้แหละ
ตามใจเซียน
ตามเซียนนั่นละ
ผู้เซียนเนี่ย 081
ครับ
948 1268
081 948 12
1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาเก้าหางเนาะ เก้าหาง
FC ค่ะ
9 5 6 หาง มันนั่นตกกัน
มือนี่มั่นใจบ่เซียน
เฝ้าถาม มั่นใจตลอดมันหมูมาให้ที่
ห้ามเว้าเนาะ
สมาธิสิหลุด
ถามถามมันสิหลง
เออสมาธิสิหลุด
มันคัดงงๆอยู่
เก่งเลขอยู่
ว่า
ห้ามพูด
โอ้ยขอตรวจขออภัยเด้อ
เรียกให้อยู่ เนาะ ใช่หรอคือกันบ่ล่ะคือเรียกมาบ่ถือเดี๋ยวลอกให้กัน คัดออกจากชุดเต็มมันละ
โอ้ยไปหอดไว้
เบิ่งเซียนไปก่อนพี่น้อง
41
พูดจาก12เหลือ9บ่มื้อนี้เซียน
ชุดใหญ่มัน15พุ่นแหล้วดึงออกมาตัดออกมาเดี๋ยวเก่า เดี๋ยวเก่า
ลดลงหลายแล้วพี่น้อง FC
ลงไหลกันมัน เขามันเดือดตัวทั้ง ปรับสูตรน้ำ ปรับสูตรน้ำกันมันนั่นก็ได้หน่อยกว่านี้อีกพุ่นละเดี๋ยวหกพุ่นละจักหน่อย
โอ้จักหน่อย
น้อยสิเหลือหก
หน่อยว่ามันหาสูตรมันอยู่ค้นสูตรอยู่
ว่าโตว่าสูตรใดมันสิเข้าโดนจังซี่บ่จ้า
ค้นสูตรมัน แม่นแม่น
จักหน่อยสิลดลงฮอดหกหาง
อืม
หางเดียวแข็งๆพุ่นเนาะเซียน
แม่นอยากได้แบบนั้น
สูตรนี้เป็นจั่งใดจ้าสูตรใหม่หรือสูตรเก่า
สามสี่สูตรพุ่นอยู่ในนี่
สี่สูตร
มันสิเข้าสูตรใด
เอาพี่น้องลองเบิ่งจ้ามื้อนี้
มีชุดเต็มแต่ว่าเอาชุดเต็มไปเพิ่น เรียกเบิ่งเอานะมันสิเข้าสูตรใดนะมันก็
อืม
เดี๋ยวมันเที่ยง
ไปไปมาๆอยู่นี่ล่ะเรียกมันออกสูตรนั้นแน่ออกสูตรนี้แน่อยู่เพราะปานนั้นน่ะลบกลับไปกลับมาอยู่มันนี่
มันบ่นิ่งติ
นำบ่ทันจักเที่ยมันบ่ยืนอยู่โดนไหม
แต่ถ้าเป็นไอ้เพิ่นเล่นหกตัวนี่คือเข้าสู่งวดเด้ค่ะเซียน
อืม
ของเซียนน่ะมันออกสองตัวหน้า
ทางอุบลออก
ทางอุบลกับศรีสะเกษเพิ่นสิเล่นหกตัวเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นสี่ตัวคือทางเรา
อืม ไป อืม
อันนี้ปรับสูตรจ้าพี่น้อง
ยก
FC ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
สูตร
สุด
มันบ่ อยู่โดนจักเที่ยอยู่งวดสองงวดมันก็ไปแล้วไปออกสูตรเก่าซับไปซับมาอยู่หมู่นี่แหละ มันก็เลย
เซียนรุ่นช่วงปรับสูตร
เอาบ่แต่เข้ามากับเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย
มักก็ลงทุนพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้จ้าตำราเซียนรุ่นจ้ะ
เดี๋ยวเหียงมาจากหน่อยนะเซียน
เป็นแนวทาง
4 กุมภาพันธ์69ค่ะ
ตัวมัก ถามตัวมักเนาะ มาเจาะให้ตัวนี้ก็งาม48มาก่อใส่ตัวนี้ก่อใส่นี้สามตัว
ก็เลยจับเป็นไส้สามตัวบ่จ้าตัวมัก
แม่นแต่ว่าวงให้48มัก0441นี่ละ
อืม
นี่เออนี่
มักสุดๆมีบ่ค่ะ
มัก41เนี่ย
41มักสุดๆสามตัวเด้จ้ามักสุดๆ
841
841เด้อพี่น้องเอ้ยตัวชอบที่สุด
841 541 641นี่ละ
เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อพี่น้อง
ให้เพิ่นจักคู่จักหางเซียน ให้เพิ่นจักคู่จักหาง
ตามเขียนให้นี่แหละนะเก้าหางนี่แหละมาหางเดียวก็เอา41หั่นแหละ
โอ้เก้าหาง
ถ้าพี่น้องมักหางเดียวนี่เอา41มันบ่เซียน
แม่น841รถ
ครับ
โอ้หางเดียวก็มีที่เส้นแม่นี่
นี่ชุดบังมากเด้อ
ขาโอ้เซียนมัก41
มัก41
โอ้เซียนเพิ่นมักเลขติดหนึ่ง
ถ้ามักหางเดียว41เด้อพี่น้อง
14 นี่ละ04 14นี่ละ
โอ้มื้อนี้มีหางเดียวเด้อ
หางเดียว41นะครับ
ย้ำดูเส้นตัวเดียวหางเดียวตัวใดก็เส้น
41ยังวะ
กันสอบกับเซียนเก่าสี่หนึ่งตัวเดียว
มาจวงไว้เลย500คูณ500ไปเลย
โอ้
ตัดดอกไปเลยว่าซั่นพี่น้อง
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
41เม็ดเดียว
สามตัวก็641 541 841
ตัวรองมันก็04เท่านั้นแหละ
นั่น
14กับ04
ฟังเอาโลด
กับรอง
FC
เซียนก็ปรับสูตรอยู่เรื่อยจาก12เหลือ9พี่น้อง
เข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดตัวกันบ่ไปออกข้างหน้าอีก
เซียนเพิ่นบ่อยากให้หลายคู่หลายหางดอกพี่น้อง
อันบ่ไปออกข้างหน้าอีก
วางใดก็เซียน มั่นใจตัวใดก็เหมือน
04กับ14ว่ะ04กับ41
เมียนเลยเห็นบ่
ยื่นล้วนแล้วมันต้องไปเล่นไล่หางมันมากล้วน
จัดโลด
500พี่น้อง
อันนี้ได้ตัวเดียวจัดไปรอดที่เส้น
แม่น
แข็งๆเลยบ่
ตัวไหนเซียนตัวไหน
41
41
41กับ04นั่นแหละ
โอ้
กับ04
จัดไปเล่นบ่ครับ
อันนี้มักส่วนตัว
นะส่วนตัวก็ใส่เลขติดเท่านี้เลขเรียนเท่าเลขเรียนเท่ามี0มี1
มื้อนี้ให้พี่น้องจักคู่จักหาง
เอายังไง
เอากระดาษให้เพื่อน
โอ้ยเนาะ
ยังไง
ฮะ
เอา
มื้อนี้ให้พี่น้องจักคู่จักหาง
อยู่เนาะ
จักคู่จักหางมื้อนี้
ไอ้เก้าหาง
ที่ตัวใดแน่เว้าสู่ฟังแน่ตัวใดแน่
มี04 14ตัวมัก41ตัวขึ้นมากนะ
ตัวมักพิเศษ
มักพิเศษ
เซียนสอบพิเศษ
สามตัวเลยจ้าตัวมาพิเศษ
สามตัวกับ841
841
804
804
ยังปรับเรื่อยๆอยู่บ่สูตร
ปรับแล้ว ปรับออกสูตรเก่าปรับสูตรเก่าแล่นใส่สูตรเก่ามาออกสูตรใหม่อยู่
แสดงว่ามันบ่นิ่งเนาะเซียนเนาะ
บ่เกินงวดสองงวด
มื้อนี้สิมีเฮบ่เสีย
หืม
มื้อนี้สิว่าสิมีเฮบ่
เฮ็ดเนี่ย
ต้องมีเฮเนาะครับ
ว่าเอามือนี่สิเอามือใดเด่น
นั่น
เฮ้ยฟังเด้อ
ต้องมีเฮแน่นอน
เซียนรุ่นคือเว้าส่งมั่นใจแท้
เซียนเราส่งหล่าเรื่องในมื้อนี้
นี่ต้องยิ้ม
ส่งยิ้มแย้มแจ่มใส
หลอกเจ้ามือมาหลายงวดแล้วบางสิเอาหัวสักนะ
เบ้ย
เอาชุดเจ้ามือหัวสักแล้วพี่น้อง
ออกมาด่วนนะลอยนวลมาด่วนนะสลาใจเลยละที่
ปล่อยให้มันลอยนวลไปแล้วมันบ่เจ้ามือ
ฝันบ่จ้างวดนี่
นั่นแหละคันมันตัวเขาก็เรียกฟันน่ะ804
ฝันว่าจังได
ฝัน
แสดงว่าเซียนฝัน
ที่บ่เปลี่ยนดิ
ฟันว่าได้เซียน
ฝันว่าอีปิงมากัดเนาะปิงก็เป็นแปดบ่
ครับ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งจับเทือนดึกมันบ่น้ำใจน้ำเป็นยองเลย
โอ้มื้อนี้เซียนฝันแล้วพี่น้อง
มันก็เลยเข้ากับตัวใดก็จ้ะ
มันละ4804
48 804เนาะ
เอาคือมีจี
สี่
ปิง
ปิงกับ84มันเป็นแล้วคือตีใส่สี่ว่ามันมีเลขเด่นเนาะเด้
โอ้เจ้าใส่เลขเด่น
บ่แม่น85บ่เซียน
บ่ฮู้85
มันออกแล้ว
มันออกแล้ว
81นั่นเด้
เอามาออกยิงก็ตาย
สอนไหมเนี่ยฝันวางเด้อ
วันว่าไปลงน้ำปิงกัดนี่ละมีศูนย์แห้ง
อืม
ศูนย์แห้งนี่ตีเรียกว่าเป็นยังว่าท่านมันคือเจ้าบ่เขียนให้นะ
ศูนย์มาแล้วนั่นศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้งศูนย์คือว่าศูนย์น่ะนะ
ศูนย์ให้ปิงกัด
ศูนย์ให้ปิงกัด
ได้จับอีปิงหรือ
เออนี่สิ085ซะบ่
เก่า
058ซะบ่มันน้ำใจมันน้ำใจน้ำมันโคกมันยองอยู่
โอ้ศูนย์มาแล้วเซียน
คักศูนย์แน่
น้ำยองอีปิงมาทั้งโคกอีก
เออ
แปดศูนย์แปด
แต่ว่า 08บ่มีตัวนี้
มีอยู่ในชุดใหญ่เห็นแล้ว
เอาพี่น้อง08ก็อย่าลืมเด้อตีตามความฝันเซียนรุ่นนะครับ
อยู่ในชุดใหญ่อยู่ในชุด
เซียนนี่บ่แม่นว่าสิฝันง่ายๆเด้อพี่น้อง
อย่าลืม
นี่อยู่ในชุดนี้
เซียนแก้ฝันไหมนะครับฝันว่าจังไดก่อน
วันว่าปิงกัดก็ยังว่าศูนย์นี่ปิงแห้งนี่เท่านั้นแหละ
ปิงกัด
อืม
ศูนย์ในปิงแห้ง
อืม
เซียนตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้
นี่ตีเป็น804น่ะ
804 804
เลขปิง
มีเป็นเลขฝันนะครับ เลขฝันเซียนรุ่น
เลยมักเลยมาลงในนี่
บาดนี้มันตรงกับสูตรแม่นบ่เซียน
มันตรงสูตรนี่มี04กับ48นี่นะ
04
ก็เลยตีใส่นี่ดอกจะตียังไงบ่ตีเลขก็ได้
804
เราบ่แม่นเซียนฝันแล้วเลยตีเลขว่าเป็นที่จริงแล้วน่าจะเอา08ใส่นำเด้
05นี่ก็อย่าลืมเด้อเพราะ
แต่ว่าสุดใหญ่เรามีอยู่
ผู้ชายศูนย์นี่
05 06แล้วเก่ามาอยู่
เอาใส่
มีอยู่
แต่ว่า
มีแต่08
08เราบ่ดึงมา
บาดนี้ได้ยินแว่วๆว่ามื้อนี้นะคันอยากได้เม็ดเดียวหางเดียวตัวใดก็เซียน
841มา
841
41หั่นล่ะตรงมัก
ตัวมาก
ขันยางมันลบออกก็จะไป04ไปนั่นตัว
ครับข้ามโค้งมื้อนี้เนาะเซียนเนาะถ้ามักเม็ดเดียวหางเดียวให้เรียกเอา41
41
สำหรับผู้หาง
มาบ่มาไม่รู้
ครับ มันก็มีความเสี่ยงเนาะ
แม่นมาบ่มานี่บ่รู้คือกัน
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับถ้ามักหางเดียว
เอาออกมามันเดียนมา
ทั้งหมดที่จะคู่จักหางมื้อนี้เซียน
ชุดใหญ่มันก็15 16หาง
บ่เซียนให้พี่น้องเพิ่น
เก้าหาง
มือนี้แม่เฉพาะมือนี้
แล้วก็มื้อนี้ดึงออกมาให้เก้าหาง
มีตัวใดแน่บอกสู่พี่น้องฟังแหน่
มี36 76 06 96นี่มี76
ครับ
แล้ว95 05 41 81
ครับ
04แล้วก็48นี่ละ
ที่เน้นๆที่สุดนี่ก็หางเดียวเม็ดเดียว
41
41ข้ามโขงเที่ยวลาววันนี้นะครับ
ที่สุดที่41
ชอบที่สุด41
มีหอดหางเดียวเลยพี่น้องเอาเสี้ยนยกนั่งให้กระดาษนะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งๆนะ
41นี่จัดหนักเลยบ่ครับเซียน
แล้วแต่พี่น้อง FC มั่นใจในตัวเจ้าของก็
ถ้ามัน
ซื้อเอา
ตรงใจเพิ่น
แม่น
จังเอาเด้อบ่แม่นว่าเสี้ยนรุ่นบอกถือว่า
มักตรงกันเนาะ
แม่น
41
มักตรง
ถ้าบ่มักโอ้ยบ่มักดอก
ดึงเอา
ก็เลื่อนผ่านเนาะ
เลื่อนผ่านมองเบิ่งไว้รุ่นมันออกมาก็คือบ่พลาดโอกาสไปเท่านั้นละ
5 บาท 10 บาทก็ได้เนาะเสี้ยน
แม่นใครก็ปล่อยมันออกไปซื่อๆแต่ใครจะแปลงก็เอาแปลง
อุ้ยใครก็ปล่อยมันออกไปซั่นพี่น้อง
ตรงมัก41เด้อพี่น้องเด้อมักคัก
ใครจะแผงก็เอาไปหยังเตี้ย
ใครจะแปลงก็เอาไปค่ากับเขาวจะคาบก็เอาเท่านั้น
สี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับถ่ายคลิปแล้ว
เซียนรุ่น
ถ่ายคลิป ตามนั้นนะครับ ขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พี่น้อง
841 นี่ละ
เด้อนำไปพิจารณา
ตัดเล่นเอาก็มี 48 41 81 นั่นแหละ
แนวทางเท่านั้นนะครับ
เซียนอยากได้เลขความฝันล้วน
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
804
แนวทางเซียนรุ่นข้ามโขงวันนี้นะครับ มันมันกันทุกทุกท่านนะครับ
เอาความฝันเน้นๆ เลยค่ะ